สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศรัญญา ศรีสุวรรณ เลขที่ 1 ชั้น ป.2 โรงเรียนวัดโตนดด้วน มาอ่านมานะมานีบทที่ 1 ค่ะ บทที่ 1 เช้าวันเสาร์ แม่ชวนมานีไปซื้อกับข้าวที่ตลาด มานีช่วยหิ้วตะกร้าให้แม่ ในตลาดมีคนมากและมีของขายหลายอย่าง ของกินก็มี ของใช้ก็มี แม่ถามราคา และเลือกซื้อแต่ของที่ราคาไม่แพงเกินไป แม่ซื้อผ้า หวี สบู่และของกินหลายอย่าง มีเกลือ มะนาว ปลาทู ไข่และไก่ แม่จะซื้อหมูกับเนื้อด้วย แต่ไม่มีขาย เพราะวันนั้นเป็นวันพระ มานีเห็นผลไม้น่ากินหลายอย่าง มีเงาะ ลำไย น้อยหน่า จึงขอให้แม่ซื้อเงาะ สายแล้วแม่ยังซื้อของไม่เสร็จ มานีเดินตามแม่อยู่นานจนหิว มองเห็นร้านหนึ่งมีของกินน่าอร่อย และราคาไม่แพง เพราะมีป้ายบอกไว้ มานีจึงชวนแม่เข้าไป แม่เห็นว่าบ้านอยู่ไกลตลาด จึงพามานีเข้าไปซื้อกิน ในตลาดมีคนมาก แม่พูดว่าร้านนี้ทำของอร่อย จึงมีคนมากินกันมาก มานีพูดกับแม่ว่า เขาคงได้เงินมากนะคะแม่ ถ้าขายดีก็ได้เงินมากสิลูก แม่ตอบ คนขายของต้องได้เงินมากทุกคนหรือคะแม่ มานีถาม บางคนก็ได้มาก บางคนก็ได้น้อย ถ้าใครได้น้อย ก็ต้องพยายามทำของให้ดีๆ จึงจะมีคนซื้อ แม่ตอบ สวัสดีค่ะ